สวัสดีครับมาพบกับช่อง Robot Infinity สอนตัดต่อคลิปVDOง่ายๆด้วยมือถือกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาสอนเทคนิคการตัดต่อคลิปVDOนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้หรือข้อสงสัย ให้กับทุกคนที่ซื้อไมค์อัดเสียง หรือไมค์รุ่นแบบนี้ครับ BM 800 มา เมื่อเสียบเข้ากับมือถือแล้วถ่ายคลิปVDOแล้วเสียงไมค์ไม่ดังนะครับ ใครซื้อมาแล้วเป็นบ้างสามารถดูคลิปนี้ได้ครับ เรามีวิธีแก้ไขให้ไมค์ที่เราซื้อมาถ่ายคลิปVDOแล้วก็มีเสียงไมค์ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Robot Infinity ด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ การแก้ไขปัญหาง่ายๆที่เราซื้อไมค์มาแล้วก็เปิดอัดคลิปVDOแล้วเสียงไมค์ไม่เข้านะครับ เรามีวิธีแก้ไขคือการดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับ แอป Open Camera นะครับ ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้ให้ โอเคนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปเลยครับ โอเค หน้าตาแอปมันก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นกล้องหลังครับ โอเค นี่เราก็เปิดกล้องเข้ามาเป็นกล้องหน้าแล้วนะครับ ให้เรากดที่ข้างบนเลยครับ ตรงฟันเฟืองนะครับ หรือเป็นเหมือนน็อตนะครับ เนี่ย ให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ให้เราไปตั้งค่าตรงที่ว่า VO Setting นะครับ นี่กดเข้าไปเลย ต่อไปให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ให้ไปตรงที่ให้กดคำว่า Audio นะครับ นี่ครับ Audio ตรงนี้ครับ โอเคครับ เมื่อใครกดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครโหลดเข้ามาใหม่หรือเพิ่งโหลดนะครับ ตัวที่จุดนะครับ มันจะขึ้นตรงแรกใช่ไหมครับ นี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงแรกตรงว่า can order นะครับ หรือ camcorder ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นตรงแรก ให้เราเปลี่ยนมากดตรงที่นี่นะครับ external mic นะครับ ตรงที่สองนะครับ ให้เรามาคลิกตรงที่สองนะครับ เพราะว่า external mic ครับ คลิกตึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ แล้วก็รีเซ็ตกลับเลยครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เทคนิคการ สอน การแชร์ความรู้การที่ เมื่อเราซื้อไมค์ ซื้อไมค์อะไร ซื้อไมค์มาอัดเสียง ไม่ใช่ว่า หรือไมค์แบบนี้ หรือว่าไมค์ สาย หรือไมค์อะไรต่างๆ ที่เราซื้อมา บันทึกเสียงหรืออัดเสียงในมือถือแล้วซื้อมา ไม่ดังนะครับ ให้เราไปโหลดแอป Open Camera ใน Play Store มาเลยนะครับ แล้วก็โหลดมาแล้วก็เข้ามาติดตั้งแบบที่สอนไว้เลยนะครับ มันก็สามารถ ทำให้เรา แก้ไขปัญหาที่เรา ว่าไมค์ทำไมไม่ดังวะหรือไมค์ซื้อมาแล้วมันเสีย มันไม่ได้เสียนะครับ โทรศัพท์มือถือบางรุ่นของเราก็ ไม่รองรับนะครับ แบรนด์ของจีนแดง ไม่ใช่จีนแดงของแบรนด์จีนอย่างนี้เหมือน Oppo Vivo หรือพวกอะไรต่างๆ แต่พวก Samsung หรือ Apple มันก็รองรับนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Robot Infinity ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะมาสอน การตัดต่อคลิปหรือจะมาแชร์ความรู้ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ